สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนเด้อค่ะ มากินแกงเห็ดเผาะนำกันค่ะ พี่น้องค่ะ กินข้าวเฝ้าลูกพี่น้องนะคะมื้อนี้ก็บ่ได้เว้าหลายยายห่างเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะ อ่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกด love กดไลค์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนให้นิสาในเด้อเพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจให้นิสาทำคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะอืมเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันเนาะมาค่ะลงมือค่ะพี่น้องค่ะ แกงเห็ดเผาะเด้อพี่น้องคือเก่าคือเก่าขาดบ่ได้ก็คือแจ่วปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อแจ่วปลาร้าสับปลาร้าบองนะคะแจ่วใดก็ได้ว่าแต่เป็นแจ่วนะคะเนาะพี่น้องค่ะมาค่ะมาซิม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 อุ้ย เห็ดเผาะส่งมาจากบ้านเด้อค่ะนี่เด้อส่งมาจากบ้าน น้องสาว อู้พุ่นนะพี่น้อง อืมอืมแตกปอปอ แกงใหม่ๆพี่น้อง แกงใหม่ๆเทลงเมื่อกี้ล่ะ กินไปเฝ้าลูกไป ช่วงนี้เป็นวัยที่เขากำลังคว่ำนะคะ คว่ำแล้วก็หงายอันหงายหน้าหงายหลังได้เห็นไหมพี่น้อง ก็ต้องระวังเป็นพิเศษเดี๋ยวสิตกเตียง เมื่อนั้นกลิ้งกลิ้งลงมาจนฮอดปลายเตียงอ่ะจนสิตกเตียงดีนะมาพ้อก่อนพี่น้องเอ้ยเกือบมันตกเตียง ก็เลยขาดสายตาบ่ได้มากินข้าวเฝ้าเลยค่ะ เฮ็ดหยังก็ต้องแล่นมาเบิ่งเพิ่นนะพ่อ แกงเห็ดเผาะนะคะ อืม เสียดายบ่มีข้าวเหนียวพี่น้อง งั้นข้าวเจ้า กินกับปลาแดก ปลาแดกสับปลาแดกบอง อืม ข้าวกับข้าวก้นหม้อพี่น้อง ข้าวเย็นเหลือเมื่อวานเนี่ย ข้าวก้นหม้อ มันก็เลยสิเป็นอันนี้ก็ เป็นแฮมแฮมอันเหลืองๆอะนะ อืม เก็บเองแล้วก็ เพิ่นก็สินึ่งมาเด้อพี่น้อง เพิ่นเก็บมาแล้วเพิ่นก็ล้างให้นึ่งให้ มาฮอดก็คือแกงได้เลย แซ่บ เอายานางเอากินไข่เอาผักอีตงอีตู ก็คือส่งมาจากบ้านเสร็จสับเสร็จสับนะคะก็รวมมาฮอดก็ลงมือ ล้างจักหน่อยล้างเพราะน้ำน้ำที่มันเวลาเขาส่งมาเนาะน้ำมันก็ออกกันนะ ล้างน้ำมันออก ต้มถิ่มจักหน่อย แล้วก็มาแกงพี่น้อง อืม มันจะดอกอ่อนๆ มันดอกอ่อนๆพี่น้อง มีแจ่วปลาแดกอยู่ในนี่เลยพี่น้องเด้อแจ่วบอง ขาดบ่ได้ กินข้าวอย่าลืมแจ่ว มันจังสิจะเลิศอาหาร นะคะ <laughs> แซ่บพี่น้อง แต่ว่า นิสากินอาหารอีสานยังสิเป็นเบิดทุกอย่างเด้อ แต่ว่าอันภาษามีบ่กินเด้อค่ะแบบนี้เสีย ภาษามีกินไม่เป็นนะคะเพราะว่าภาษาเป็นคนไทย เพิ่นกินบ่เป็น เวลาเฮ็ดอีหยังมาจังสิก็กินผู้เดียว นะคะกินผู้เดียว อีตัวนั้นหั่นสิกินเป็นบ่บุ <laughs> เบิ่งใหญ่มาเพิ่นสิกินเป็นบ่พี่น้อง อืมแซ่บ อืม ปุ่นจมบ่จมเป็ดเป็ดอยู่ปุ่น ค่ะอืม อืมแซ่บ บ่มีหยังกินกับแซ่บ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง เจ้าเอ๋ เจ้าเอ๋ อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ มามี่อยู่นี่มามี่อยู่นี่อืม มามี่อยู่นี่มามี่อยู่นี่ คานมา คานมา คานมาเร็ว คานมาเป็นนะพี่น้องกำลังในสี่เดือน แต่ว่าเพิ่นความความเป็นตั้งสามเดือนเลยพี่น้องเด้อ ครับผมครับผม ครับผมครับผม ไม่ลองไม่ลองโอ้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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไม่ลองไม่ลองโอ้โอ้เอ๊ะโอ้โอ้เอ๊ะเอ๊ะนะยิ้มหน่อยเร็วยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยเร็วคนเก่ง <laughs> พี่น้องเอ้ย ชีวิต แต่ก็มีความสุขด้วยพี่น้อง มีความสุขนะคะอาจจะวุ่นวายนิดนึงนะชีวิตเวลากินข้าวกับจังสี่แหละพี่น้องเบิ่งดิล่ะเวลากินข้าว ว่าเออ เนี่ย คานให้ได้ถึงจะได้มาหามามิ ใจจีค้านนั่นแหละเบิ่งทรง ครับ อยากกินด้วยเหรอ หืม อยากกินด้วยเหรอ ฮะ เร็วคานมา คานมาคานมา <laughs> ฝากพี่น้องเป็นกำลังอกกำลังใจให้นะเด้อจ้า ปลาแดกนี่ก็จะแม่นแซ่บ แจ่วบองนัวนัวพี่น้องแซ่บหลาย อืม อร่อยมาก ครับ ครับผม ครับผม <laughs> อะไร นะ อะไรครับอืม อืมอืม อืมพี่น้อง หินเกือบแขวแตก หินก้อนบักไง มาจากไสบุเนี่ย มาจากเห็ดบ่ คือว่าล่างดีอยู่ สงสัยมาจากเขาวะพี่น้อง อืม เสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ไม่ไปหา เดี๋ยวแม่แม่ไปหา สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะเด็กหน่อยมันแอล <laughs> อย่าลืมกด love กดไลค์กด subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนให้นิสาได้เลยพี่น้องเด้อเป็นกำลังอกกำลังใจให้นิสาทำคลิปต่อๆไปได้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายจ้าเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนค่ะกับสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ